สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง silver bullet นะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังเข้ามาอยู่ในเกม Inazuma Eleven 2 Firestorm นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ทีมไรมงนะครับต้องเตรียมความพร้อมนะครับ ที่จะต้องแข่งกับทีมเจมินี่สตอร์มแห่งโรงเรียนเอเรียนะครับ ทีมเจมินี่สตอร์มแห่งโรงเรียนเอเรียนะครับได้ประกาศข่าวออกมานะครับ ว่าจะบุกมาที่โรงเรียนฮาคุเรนนะครับ มาทำลายล้างโรงเรียนฮาคุเรนนะ และตอนนี้นะครับทีมไรมงของเรานะครับจะต้องมาฝึกกับฟุบุคิชิโร่นะครับเพื่อเป็นสายลมนี่ไงอย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปในเมื่อกี้เนาะ เป็นการฝึกความเร็วนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าทำแบบนี้แล้ว ในชีวิตจริงมันจะสามารถทำให้เราเร็วขึ้นได้ไหมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่แบบผมต้องการคำตอบอย่างมากเลยนะครับไก่การเล่นสโนว์บอร์ดใช่ไหมในภูเขาหิมะจะสามารถทำให้เราเร็วขึ้นได้ขนาดนั้นเลยเหรอแล้วมาติดตามรับชมกันดีกว่านะครับคือมันเป็นอะไรที่น่าสงสัยมากคาเซมารุแม้แต่คาเซมารุนะครับคนที่เร็วที่สุดในไลมงนะครับ ก็ยังเล่น เขาเรียกว่าอะไรวะบอร์ดในหิมะไม่ค่อยได้นะครับ ซึโมกะค่อนข้างจะคัดค้านในการฝึกแบบนี้นะครับ มันคงไม่มีประโยชน์อะไรนะ แต่ว่าอินโดก็เข้ามาห้ามครับ และสาวๆทุกคนก็น่าจะมาห้ามเช่นกันนะครับ ฟุบุคิก็อธิบายไปเรื่อยๆนะครับ การฝึกแบบนี้เพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับสายลม ดูเหมือนว่าคาเซมารุนะครับ จะยอมรับในการฝึกแบบนี้นะครับ ถ้าทำให้ตัวเองแข็งแกร่งได้ทำให้ตัวเองเร็วขึ้นได้นะครับ ยังไงก็จะฝึก ดูเหมือนว่าภาพจะตัดมาที่อดีตของฟุบุคิชิโร่นะครับ เหมือนจะมีอีกคนนึงด้วยนะครับ เป็นผมสีแดงๆส้มๆนะครับ เฮ้ยเสียงอะไร น่าจะเป็นเสียงหิมะถล่มนะครับ ซึ่งทำให้ฟูกิชิโร่คนนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะกลัวเลยนะครับ เพราะว่าเขาเคยประสบอุบัติเหตุนะครับ ในสมัยเด็กนะครับภูเขาหิมะถล่มนะครับ มาตามมาที่โทโกะนะครับ ฝึกเหมือนกันนะครับ โอเค ดูเหมือนว่าจะทำได้ดีนะครับ ฟูกิถึงกับชมเลยทีเดียว มาตาคาเบยาม่าคุงเป็นไง ร่วงครับล้มไปเลยดิจ้าเขาอ้วนน่ะเขาอ้วนทำไมล่ะครับ ต่อครับ เอนโดดิ เอนโดไหม กัปตันเอนโดไม่ครับนาซึมิเข้ามาจอแจ๊ก่อนครับเอนโดอดฝึกเลย โฟกิทำไง ฟูคินะครับ ฟูคิน่าจะบอกเรานะครับ ถ้าเราอยากจะฝึกความเร็วแบบนี้นะครับ สามารถมาฝึกที่ไอคอนสายฟ้านี้ได้เลยนะครับ เป็นการเล่นสโนว์บอร์ดอันนี้เนาะเอาหมีเข้ามา มาทำไมจังหวะนี้มันใช่เวลาของหมีเหรอ มาทำไมวะหมี ตอนนี้เราปลดล็อกอย่างหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือการฝึกตรงไอคอนสายฟ้านะครับ เพราะก่อนหน้านี้ลองฝึกดูแล้วนะครับ ตรงที่สวนกวางในจังหวัดนารานะครับทำให้ไม่สามารถฝึกได้นะตอนนั้นนะครับ ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อก แล้วตอนนี้สามารถเข้าฝึกได้แล้วนะ มาลองดูดีกว่าครับ มาเดี๋ยวเราฝึก โดยการให้โดครับลงไปฝึกนะครับความเร็วนะครับน่าจะเกี่ยวข้องกับความเร็วในการปล่อยท่าออกมานะ เกี่ยวปะวะไม่รู้นะครับรับชมมา นี่ไงเป็นการเล่นสโนว์บอร์ดนะครับ ทำแบบนี้เพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับสายลมนะครับเป็นอะไรที่เวอร์มากๆ17เพิ่มเป็น18ขอบใจ แล้วต่างไปตั้ง 80p อ่ะคิดดู มาเดี๋ยวเราไปจุดธงนะครับ จำ map ด้านขวาเนาะมา โอเคครับเราจะเห็นเป็นกาเซมารุนะมาแอบฝึกคนเดียวอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ น่าจะการฝึกน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีพอสมควรเลยนะครับ กาเซมารุยังไงก็ต้องฝึกอย่างนี้ให้สำเร็จนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วของตัวเขาเองนะครับ เขาค่อนข้างที่จะเครียดพอสมควรเลยนะครับที่แบบตัวเองเร็วที่สุดแล้วนะครับณตอนนั้นนะแต่มาเจอกับทีมโรงเรียนเอเรียเท่ากับว่า ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคาเซมารุก็เครียดนะครับ น่าจะเป็นการฝึกที่ค่อนข้างจะฮารุโหดเลยทีเดียว เอนโดเหมือนจะฝึกด้วยแต่ก็ไม่ได้ฝึกด้วยนะครับคาเซมารุขอฝึกคนเดียว ก็ตัดกลับมาที่ map เดิมนะครับรู้สึกว่าซูเมโอกะจะมาแอบฝึกอยู่คนเดียวนะครับ การฝึกก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับไม่ล้มนะครับจากการที่เราเห็นแบบนี้ ฟูบุคิก็ อ้าวภาพตัดกลับมาที่อดีตของฟูบุคิชิโร่อีกแล้วครับ สองพี่น้องครับวิ่งเล่นตรงต้นไม้ แล้วก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันขอบใจ มา ไปไหนต่อ น่าจะกลับไปที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนฮาคุเรนแล้วครับ ไปตรง map เลยครับเราจะเห็นได้จาก map ด้านขวานะครับกับที่โรงเรียนฮาคุเรน ไป go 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 น่าจะเป็นการฝึกซ้อมระหว่างซูเมโอกะกับฟูบุคิเนาะ ดูเหมือนว่าจะใช่นะครับเป็นการดวลระหว่าง2กองหน้านะครับระหว่างซูเมโอกะริโกกับฟูบุคิชิโร่นะครับเป็นดวลแบบเดี่ยวๆเลยครับ เป็นการแย่งบอลโอเคซูเมโอกะเล่นแรงมากครับฟูบุคิถึงกับปิวครับ โอเคซูเมโอกะไปดักฟูบุคิได้ ยังไงต่อโอ้โหซูเมโอกะเล่นแรงมาก โอเคซูเมไม่ใช่ซูเมโอกะดิฟูบุคิแปลงร่างครับ โอเคไปยืนดักซูเมโอกะ ดูเหมือนว่าซูเมโอกะจะกำลังจะงัดอะไรออกมาครับเฮ้ยอะไร มาแล้ว สุดยอดมากครับอันนี้ ท่าไม้ตายใหม่ของซูเมโอกะริโกครับไวเวิร์นแคช โคตรงามเป็นไง เดี๋ยวไอ้เจมินี่สตอร์มึงโดนแน่ครับไม่ต้องห่วงนะครับ มาการแข่งก็จบลงนะครับไม่ใช่การแข่งนะเป็นการซ้อมฝึกซ้อมอะไรสักอย่างนะครับเป็นการดวลแข่งกันเฉยๆนะครับว่าใครจะเหนือกว่ากันนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างนะครับที่ทำให้ฟูคินะครับไม่ได้เอาจริงนะครับ ก็ชมเชยกันนะครับจับมือกันระหว่างดวลเสร็จนะครับ เยี่ยมจริงๆมาแล้วตอนนี้เราน่าจะพร้อมเกี่ยวกับการแข่งแล้วนะ ก็ตัดกลับมาที่โซนหิมะตรงนี้นะครับไม่รู้จะมาอะไรนักหนานะครับตรงนี้นะ เป็นที่ฝึกอะไรสักอย่างนะครับมาเจอฟุบุคิชิโร่อีกแล้วนะครับ หรือว่าฟุบุคิจะประสบอุบัติเหตุใช่ไหม เป็นไงบ้างฟุบุคิ ก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะกลัวนะครับน่าจะเป็น ความกลัวที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับทำให้ส่งผลมาถึงทุกวันนี้นะครับหิมะถล่มนะครับแล้วก็มีไอ้พวกนี้นะครับไอ้หัวโล้นใส่แว่นนะครับมาท้าเอนโดครับ โอเคมา ลุยเลยครับรออะไร มา ไอ้แค่ทีมพวกนี้กระจอกพวกตัวประกอบเดี๋ยวมึงเจอขยะมังกรขย่ำนะครับไม่ใช่อากรขย่ำนะมังกรขย่ำไป คุณไม่ต้องส่งไปไม่ทันนะไม่เป็นไร น่าจะครองบอลไว้ได้แบบสวยงามนะ เป็นไงสมกับเป็นคุริมัตสึคุงสวยเยี่ยมมาก ส่งบอลขึ้นไปให้โซเมโอกาเลย โอเคยิงเลยครับรออะไรล่ะครับไบเบิร์หรือมังกรนี่ครับมังกรขย้ำก็พอนะครับเปลือง TP นะครับไก่ทีมตัวประกอบแค่นี้นะครับจริงๆท่าธรรมดาก็น่าจะยิงเข้านะครับท่าเลเวล1เนาะ จัดไป แหกสิครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยสวยงามต้องแบบนี้ เยี่ยม โอเคมี level up ให้เราไหม ต้องมาดูนะครับไม่รู้ว่าเราจะได้ XP เท่าไหร่นะครับ โอเคครับมีเป็นเอนโดกับโซเมโอกะครับ level up โอ้โหเมื่อกี้ เห็นแวบๆรู้สึกว่าโซเมโอกะริวโกจะเลเวล22เลยเหรอวะเยอะไปหรือเปล่าป่าไอพวกนั้นก็หนีไปแล้วครับ พอกลับไปคุยกับฟูคิอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่าเป็นอะไรไหมบาดเจ็บอะไรไหม ฟูคิก็ดูจากสีหน้าแล้วไม่น่าจะเป็นอะไรมากมายครับนี่เราชวนฟูคิเข้าร่วมทีมรามงเรียบร้อยแล้วนะ แม่งอยู่ด้วยกันตั้งนานเพิ่งจะชวน กับใจ ไปต่อครับโค้ชฮิโตมิโกะก็ทำอะไร มานี่คือการเอาฟูบุคิชิโร่เข้าทีมนะครับ และคาเซมารุทำไมอยู่ในโซนม่วงเมื่อกี้วะ งงเลยครับ มา เอาเป็นว่าเราตรงขึ้นไปก่อนดีไหมไม่รู้ว่าไปถูกทางหรือเปล่านะครับลองดูผิดทางนะครับ เดี๋ยวนะ ผมงงงวยกับตัวเองว่ะเอาไงต่อดีอะผมคิดว่าเราน่าจะต้องย้อนกลับลงมาข้างล่างเนาะ หรือจะขึ้นไปต่อดีวะเอางงงวยกู ไปต่อดีปะ ลงครับ น่าจะเป็นการเปลี่ยนแมปไปที่ฮาคุเรนเลยนะครับน่าจะเป็นการง่ายที่สุดนะครับเกี่ยวกับการวาร์ปการเดินทางไปที่นู่นที่นี่เนาะ มาเดี๋ยวคุยกับหมอนี่ก่อนแล้วกันนะครับมีอะไรไหมไม่มีอะไรนะครับขอบใจมายืนขวางทางทำไมมันก็ไม่ได้ขวางทางแรงหนาเลยนะ พูดเป็นเรื่อยนะครับมา กลับมาที่โรงเรียนฮาคุเรนกันดีกว่า มาครับ นี่น่าจะถึงเวลาที่เราต้องแข่งกับทีมเจมินี่สตอร์มแล้วครับเราจะต้องเพิ่มพลังให้เรียบร้อยก่อนครับตอนนี้เงินมีอยู่โอ้ 2,900 แล้วเราจะ save นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุในการเล่นเกมนี้นะครับไม่มีอะไรเลยก็คือเราอาจจะแพ้นะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนั้นเราจะต้อง save เอาไว้ก่อน ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับ พวกเจมินี่สตอร์มน่าจะกำลังคุยอยู่กับพวกโรงเรียนฮาคุเรนนะครับ หานี่ไงยืนกันคุยงงงวยกันอยู่นี่ไปครับคุยกับเรเซ่เลย มาถึงเวลาแล้วครับ เราในครั้งนี้นะครับเราต้องเอาโพคิชิโร่นะครับมาเล่นอยู่กองหลังนะครับโอ้โหแล้วคาเซมารุกูหายไปไหนวะ คาเซมารุกูหายไปไหนวะเดี๋ยวต้องขอจัดตำแหน่งนักเตะให้ดีก่อนนะครับงงมากครับคิโดทำไมมันอยู่ตรงนั้นวะ คือยังงงกับตำแหน่งอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยๆจัดกันก่อนเนาะ ผมว่าเอาฟูบุคิไปเล่นปีกซ้ายดีกว่าไหม ผมว่าต้องเอาเป็นคาเบยาม่ากับโทโกะนะครับมาเล่นตรงเอนโดเลยนะครับเพื่อป้องกันท่ายิงของฝ่ายตรงข้ามนะครับ เอาเป็นว่าจัดแบบนี้น่าจะดีที่สุดแล้วครับไปลุยเลยดีกว่า นี่ก็คือรายชื่อผู้เล่นรายโมงครับไปต่อครับ นี่คือชื่อผู้เล่นนะครับของทีมเจมินี่สตอร์มไป นกหวีดเป่าเริ่มเกมในครึ่งแรก ในคลิปนี้เราจะต้องชนะเจมินี่สตอร์มให้ได้นะครับส่งบอลแบบมีสไตล์ครับฝ่ายเลมงบุกก่อนเลยครับส่งบอลแบบยึกยัก ส่งกลับส่งไปดิสวยระวังด้วยส่งให้ซูโมกะโอเคโอ้โหจะไหวปะวะ ซูโมกะจะสามารถผ่านนีนังคนนี้ได้ไหม โอเคครับหลบได้นะครับ เราก็ยิงเลยดีกว่าโอ้โหบอลหลุดตีนไอเวนนะครับบอลมาอยู่ที่เอมอนนี่นะครับยิงดิครับรออะไร ใช้แค่เพียง24 TP เท่านั้นเองนะครับลูกยิงตอกต้น เอาไปกินซะ มาดูกันครับว่าลูกยิงนี้จะสามารถทำสกอร์ให้เราได้ไหมนะครับ เวลาผ่านไปเพียงแค่4นาทีเวลาในเกมเท่านั้นเองนะครับ5นาทีแล้ว โอเคผู้รักษาประตูของเจมินี่สตอร์มงาท่ามารับท่าไม่ตายของเรา ก็สมกับเป็นโรงเรียนเอเรียนะครับ เป็นท่ารับบอลที่ค่อนข้างจะเท่เลยมาไอหมอนี่ทำง่ายเสียบไม่ทันครับไอหมอนี่ล่ะ โอเค วิ่งเข้าไปกระโดดเสียบจะเสียบได้ไหมโอเคครับสวยงามมากทำได้ดีมาก แต่ตอนนี้นะครับสูสีกับทีมเจมินี่สตอร์มมากเลยนะครับ ครั้งนี้จะต้องชนะให้ได้นะครับจะไม่มีคำว่าแพ้หรือว่าเสมอนะครับ ไม่เป็นไรเราโดนเสียบไปนิดเดียวอิจิโนเซะ โอเค อิจิโนเซะนะครับตัดบอลไว้ได้ แล้วก็ ท่าอะไรโอ้โหจะไม่ทันได้ใช้ท่าเลยรู้สึกว่าอ้วนหัวโตนี่มันจะเร็วกว่าอิจิโนเซะในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เวลาเรายังมีคิโดโอ้โหไม่ทันนะครับโอเคบอลมาอยู่ที่จิโนเซะแบบโฟกๆครับและใช้ท่าป้องกัน โอเค Illusion Ball ดูเหมือนว่าอิจิโนเซะจะไปเรียนกับคิโดยูโตะมาแล้วมึงไปเรียนตอนไหนวะ ไปครับอิจิโนเซะวิ่งขึ้นหน้าไป วิ่งขึ้นหน้าไปแล้วจะส่งบอลให้โซเมโอกะริวโกยิงเรียบร้อยครับมา นี่แหละเราจะยิงเป็นท่าไม่ตายใหม่ของโซเมโอกะเลยนะครับ เอาลูกยิงนี้ไปกินซะ ไวเบิร์นคราช แหกไปซะ ต้องแหกแล้วครับ นี่มาใช้ท่าแน่นอนครับ โอเคครับมันงัดท่ามาจริงๆครับ wormhole ไม่ใช่ wormhole คล้ายๆครับเรียบร้อย หลุมดำใช่ไหมเมื่อกี้ เรียบร้อยครับประตูที่1ของไลมง มาลุยต่อกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ครับไลมงสามารถนำเจมินี่สตอร์มมาได้แล้ว1-0ยังประมาทไม่ได้ครับ ทางเจมินี่สตอร์มน่าจะกำลังวางแผนโต้กลับนะครับ โอเคไปไม่ทันนะครับตัดบอลไม่ทัน โอเคหมอนี่วิ่งไปดักทันไหมโอเคครับในจังหวะนี้นะครับ ฝ่ายเจมินี่สตอร์มของโรงเรียนเอเรียครับเปิดโหมดโหด ไอ้หมอนี่เสียบโอเคครับต่อให้มันเปิดโหมดโหดไลมงก็แข็งแกร่งกว่าในระดับหนึ่ง วิ่งขึ้นหน้าไปอิจิโรเซะ เราจะส่งบอลให้อิจิโรเซะแบบมีสไตล์ดีไหม ส่งกลับไม่ทันครับโอเคโดมา tackle ก่อน โอ้โหไม่ใช่ tackle ครับเป็นการเสียบของเจมินี่สตอร์มแย่งบอลไปจากไลมงได้นะครับ เอายังไงอิจิโนเซะวิ่งมาดักเลเซ่นะครับมาฟูบุคิบอลมาดิเรียบร้อยครับขอบอลลูกนี้ก็แล้วกัน ฟูบุคิชิโร่การแย่งบอลอันสวยงามไอซ์กราว เป็นไงซึ้งไม่ดิ สวยงามครับ สมกับเป็นฟูบุคิชิโร่จริงๆนะครับ ในโหมดนี้ของฟูบุคินะครับในร่างนี้นะครับการตั้งรับนี่ถือว่าเหนียวแน่นมากๆโอเคอิจิโนเซะ มาเดี๋ยวเราป้องกันได้แล้วเราส่งลูกให้คิโดเลยนะมา Illusion Ball เป็นไงล่ะสวย โอ้โหส่งบอลอะไรวะพลาดครับพลาดพลังครับแต่ไม่เป็นไร บอลก็ไปอยู่ที่เลเซ่ของเจมินี่สตอร์ม เว้ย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 คาเบมาวิ่งมาดัก ผมว่ามันใช้ท่าแน่ๆครับเราจะใช้เป็นธรรมดาแล้วกันนะครับรับแบบมือเปล่าแล้วเพราะว่าเรามีคาเบยาม่ามาดักให้นะมา จังหวะนี้นะครับกองหน้าของเจมินี่สตอร์มยิงแล้วนะครับ ดาราทลายจักรวาลหรืออาร์โตเบคครับ แต่ว่าติดคาเบยาม่าของเรานะครับไม่น่าจะเป็นปัญหานะมา กำแพงมหาการ กันลูกได้ไหม ไม่ได้ครับแต่ว่าเอโนจะรับได้ไหม เอาไลโดโอเคครับชิวๆครับแบบนี้ โอเคนกหวีดเป่าหมดเวลาในครึ่งแรก มา ฟูคิชิโร่แปลงร่างนะครับเป็นโหมดกองหน้านะครับโหเวอร์เหลือเกินนะคนในแปลงร่าง โอเคครับ ดูเหมือนว่าเราจะต้องจัดตัวละครใหม่นะครับเอาฟูบุคิไปเล่นกองหน้านะครับแล้วก็เปลี่ยนโหมดให้มันด้วยนะครับ มาครับ คาเซบารุกูหายไปไหน มาก่อนอื่นเราจะต้องลากเป็น ฟูบุคิขึ้นหน้าไปนะครับ และเอาโซโบกะเล่นคู่กับฟูบุคินะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดของฟูบุคิให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเป็นโหมดกองหน้านะครับ มาเรียบร้อยครับไปลุยต่อที่ข้างหลังดีกว่า มาครับนกหวีดเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลัง จิมมี่ตอมเขี่ยบอลและ คัสซีนมา เป็นไงล่ะโอ้โหความเร็วของโซเบลกาลิโก อะไรเป็นไงล่ะโซเบลกาเร็วกว่าครับ โอ้โหเป็นไงล่ะ
スピードはお前たちだけのものじゃない。
ตอนนี้ครับคาเซมารุเร็วกว่าเจมินี่สตอร์มเยอะเลยนะครับ ตกบอลได้คิโด เป็นไงคิโดโดดมาจับบอลแบบนี้
我々のスピードについてくるというのか。させるか。
โคตรเท่ ตอนนี้เลเซ่ค่อนข้างจะหัวร้อนครับวิ่งเต็ม speed ครับคิโดส่งให้ใคร เลเซ่จะจับบอลได้ไหมไม่ได้ครับฟูบุคิชิโร่เร็วกว่ามาก เฮ้ยไม่เห็นเท่าไหร่นี่นี่หว่ามนุษย์ต่างดาว นี่ยามเลเซ่สุดๆไปเลย
ありえん。
ว่าไงนะแก เป็นไงเอนโดครับ ทำไมเอนโดมอมแมมอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
よし、
ดีละ
行くぞー、
ไปกันเลย
反撃だ。
ชนะให้ได้เป็นไงเล่า ยังไงกูก็ต้องชนะให้ได้อยู่แล้วแหละกูเล่นเนี่ยมึงไม่ได้เล่นเองนี่เอนโดถ้ากูพลาดมึงก็แตกเหมือนกันอ่ะมาครับ ในจังหวะนี้นะครับเริ่มครึ่งหลังนะครับโหมดโหดของเจมินี่สตอร์มหมดลงแล้วนะครับบอลกำอยู่ที่เลเซ่ของเจมินี่สตอร์ม โอเคเลเซ่ปลดวาร์ป โอเค ฟูบุคินะครับแย่งบอลไม่ได้นะครับเลเซ่เหมือนจะเอาจริงนะครับกัปตันเจมินี่สตอร์มในจังหวะนี้นะบุกขึ้นหน้า ดูซิอิจิโนเซะจะเอาบอลมาได้ไหมกระโดดเสียบ และเช่นเคยครับเลเซ่เปิดท่าอีกแล้วเป็นวาร์ปนะครับวาร์ป เท่มากเลยนะครับท่านี้โอ้โห สมก็เป็นมนุษย์ต่างดาวจริง มนุษย์ต่างดาวจีนแดงนะครับ มากับเบมาบอลมาดิ โอเคครับเป็นในหมอนี้นะเข้าถึงบอลก่อนเสียบได้ไหมโอเคครับแย่งบอลมาได้ ทำได้ดีมากเลย ส่งบอลขึ้นหน้าไป อิจิโนเซะสวย อิจิโนเซะวิ่งขึ้นหน้าไปส่งให้คิโดสวยครับส่งให้ฟูคิโอ้โหไม่ทัน เฮ้ยโอ้โหส่งบอลพลาดนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับเฮ้ยเดี๋ยวล้ำหน้าโอ้โหไม่น่าส่งไม่น่ารีบส่งให้ฟูบุคิเลยนะครับเมื่อกี้ ล้ำหน้าเลยนะครับน่าติดตามจริงๆมาในจังหวะนี้ GK ของเจมินี่สตอร์เปิดบอลและเรียบร้อยสิครับฟูบุคิชิโร่ เข้ามาแบบนี้ก็โดนเสียบไปดิจ้าสวยงาม วิ่งขึ้นไป ไปครับวิ่งขึ้นหน้าไปฟูกิชิโร่วิ่งหน้าไปวิ่งหน้าไปโอเคในจังหวะนี้เราจะยิงเป็นท่าไม่ตายเลยนะ ซัดให้กระจายไปเลย เอทานอลบีซอด แหกไปซะ แหกซะ พีมันหมดแล้วนี่เพื่อหาประตูเรียบร้อยครับประตูที่2ของไล่มงสวยงาม โอ้โหชิวๆเลยครับแบบนี้ ไม่มีคำว่าเครียดหรือประหม่าหรือว่ากดดันอะไรเลยนะครับ ถือว่าชิลมากนะครับมาเริ่มกันต่อดีกว่า ทางเจมินี่สตอร์มแล้วพยายามจะโต้กลับนะครับพยายามจะทำสกอร์ให้ได้ครับแต่คงทำไม่ได้มาโทโกะต่อบอลไว้มา บอลมาให้ฉัน หอคอยสายฟ้าเดอะทาวเวอร์ย่า โอเคทำได้ดีโทโกะ ไม่เลวไม่เลวทำได้ดีมาก โอเคมันก็อยู่ที่คุณเลมัสึคุงริมัสึคุงวิ่งขึ้นไปเดี๋ยวเราจะการท่าได้ไหมวะ โอเคครับยังโอเคอยู่ครับคุณริมัสึ เยี่ยม มาวิ่งขึ้นไปส่งให้คิโดยูโตะ คิโดยูโตะยึกยักยึกยักวิ่งขึ้นหน้าไปครับหวังว่าจะยิงเองครับ คิดว่าจะยิงเองนะครับกับใช้ท่านี้ก่อนนะครับ Illusion Ball สวย ชิวๆไปครับ สัก 3-0 4-0 มันจะเป็นอะไรไปวะมาคิโดยูโตะหลุดเดียวครับยิงครับในจังหวะนี้รออะไรล่ะครับ ยิงเป็นคู่ประสานหรือ twin boost นั่นเองยิงคู่กับฟุบุคิชิโร่นะครับ เรียบร้อยครับ คู่ประสาน เรียบร้อย TP ของ GK ของเจมินี่สตอร์มหมดแล้วนะครับตอนนี้เราได้เปรียบแบบโคตรได้เปรียบแล้วนะครับไม่ว่าจะเล่นยังไงเราก็ชนะครับจริงๆแล้วต่อไปนี้คือเราจะสามารถยิงด้วยแบบไม่ใช่ไรท่าไม้ตายก็น่าจะชนะได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่แบบไม่อยากจะประมาทแล้วมาหัวร้อนที่หลังนะครับ จะยิงท่าไม้ตายต่อไปเรื่อยๆนะครับเวลาก็เหลือประมาณ5นาทีเวลาในเกมนะครับก่อนจะหมดเวลานะครับ เราจะสามารถยิงได้อีกลูกหนึ่งไหมมาดูกันดีกว่านะครับ ใจจริงเราอยากได้สัก 4-0 นะครับเก็บกดมาเยอะนะครับมา อิจิโรเซของบอลได้ไหมโอเคครับเลเซ่แย่งบอลจากอิจิโรเซไปไม่ได้ครับ โอเค ทำได้ดีมากอิจิโรเซ วิ่งขึ้นหน้าไปวิ่งขึ้นหน้าไปฟูบุคิก็วิ่งขึ้นหน้าครับส่งบอลให้ฟูบุคิโอ้ส่งพลาดอีกแล้วโอเคฟูบุคิจังหวะนี้จะเสียบกลับมาได้ไหม โอเคครับส่งก็เป็นฟูบุคิชิโร่ เสียบบอลได้สวยงามมากวิ่งขึ้นหน้าไปส่งให้คุริมัสึก่อนในจังหวะนี้คุริมัสึส่งให้ซูเบลกาแบบสวยๆเรียบร้อยครับท่าไม้ตายไม่มีครับเปิดโหมดโหดสิครับรออะไร เปิดโหมดโหดก่อนนะครับ มาครับลูกยิงลูกสุดท้ายของเกมนี้ครับเป็นมังกรขย้ำนะ แหกไปซะ แล้วไปกินซะมังกรขย้ำ เป็นลูกยิงที่ค่อนข้างจะกากมากเลยนะดูจากสภาพ CG เมื่อกี้นะครับแต่ว่าถือว่า ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับตัวที่4หมดเวลาพอดีแหละ โอเคโกแบบสวยๆครับ4-0มาถ้าเคลียร์บอลปุ๊บก็หมดเวลาแล้วเชื่อผมดิ เรียบร้อยครับ เอาละครับตอนนี้ครับลูกอีกก็เป่าหมดเวลาไปที่เรียบร้อยนะครับทีมเรนโบว์สามารถเอาชนะเจมินี่สตอร์มแห่งโรงเรียนเอเรียมาได้นะครับ4-0ใคร level up ไหมครับ อัพแทบจะทุกคนนะครับมีฟุบุคิชิโร่กับคาเมยาม่าครับมีท่าไม้ตายใหม่ด้วยนะครับ ทำไมฟุบุคิชิโร่เลเวลแค่12ไงวะ เอางงกันดิ กลับมาที่ cutscene ในจังหวะนี้ครับเราจะเห็นได้ว่าทีมเจมินี่สตอร์มอึ้งแดกนะครับเป็นไง กลัวดิเริ่มกลัวมนุษย์ธรรมดาแล้วใช่ไหม มนุษย์ธรรมดาครับเล่นบอลแบบใช้ฝีมือเต็มที่ครับโดยที่ไม่ต้องใช้แม้แต่เศษเสี้ยวของหินเอเรียเลย โอเค งงครับ งงครับ ทางกัปตันของเจมินี่สตอร์มเองอึ้งแดกเลยนะครับ โอเคครับเอนโดคุงทุกคนทำได้แล้วนะ
ああ、これでサッカー
เราสามารถชนะมนุษย์ต่างดาวได้แล้ว
地球に平和が戻ったんだ。
เราสามารถใช้ฟุตบอลปกป้องฟุตบอลได้แล้วเป็นไงล่ะคุณเริ่มสื่อก็อึนแดกไปเลยดิจ้าดีใจกันใหญ่นะครับจังหวะนี้นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีดีใจด้วยกับทีมไรโมนะครับที่สามารถเอาชนะเจมินี่สตอร์มแห่งโรงเรียนเอเรียมาได้นะครับ
私が
เหมือนว่าเลเซ่จะพลาดอะไรสักอย่างนะครับ
普通の人間ごときに負け知ってる？
ดูเหมือนว่ายังจะมีทีมที่แข็งแกร่งกว่านี้ครับผู้คิดก็ถามว่าหมายความว่ายังไง น่าจะมีทีมที่แข็งแกร่งกว่าทีมเจมินี่สตอร์มอีกนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะเลื่อนไปข้างบนนะครับและไงต่อ cutscene ใช่ไหม มาแล้วครับน่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าเจมินี่สตอร์มนะครับเป็น cutscene ใหม่
少し喋りすぎのようだな、レーゼ。
ดูไม่ได้เรื่องเลยนะเลเซ่ฮะ
デサーム様。
ท่านเดซาม นี่นะครับ เป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าทีมเจมินี่สตอร์มนะครับ
レーゼ、たった今お前たちをエイリア学園
ตอนนี้นะครับ ทางเจมินี่สตอร์มไม่มีประโยชน์แก่โรงเรียนเอเรียแล้วนะครับและจะถูกเนรเทศออกไปนะครับจริงๆมันก็แค่จับขังใช่ไหมครับ
追放この地で死に絶える。
何なんだお前たちは。
นี่เดอะซามหรือสกินมานะครับมันชื่อทีมอะไรวะผมจำไม่ได้วะ และโอ้โหมีเด็กหนุ่มปริศนา ถูกเปิดตัวขึ้นมาในจังหวะนี้นะครับเป็นเด็กหนุ่มปริศนาผมแดงนะครับตัวตี้ๆขาวๆและยังไงต่อ มาที่ cutscene อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่าการหลบหนีของคาเบยาม่าจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ในจังหวะที่ตำรวจนะครับกำลังคุมตัวผู้ต้องหานะครับคางเงยาม่าริวจินะครับไปที่สถานีตำรวจหรือว่าคุกนั่นเอง รู้สึกว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ ทำให้คางเงยาม่าริวจินะครับ
とうとう奴らが動き始めた。
แหกรถขนนักโทษออกมาได้นะครับปลดกุญแจมือเองด้วยเป็นไง
面白くなってきた。
ดูเหมือนว่าจะดำเนินการแผนต่อไปนะครับ
では、こちらも新しいチームを作るとしよう。
名は新帝国学園。
ชินเทโกคุนะครับเป็นแผนชินเทโกคุของคาเงยาม่าริวจิในจังหวะนี้เนาะ ขาม เฮ้เนาะ ไม่รู้ว่าด่านต่อไปที่เราต้องไปเผชิญหน้าด้วยนะครับเราจะต้องแข่งกับทีมอะไรเนาะ โอเคครับ นี่น่าจะเป็นเรื่องราวในครั้งหน้านะครับ
イプシロンから襲撃予告が。俺たちは絶対に負けないぜ。
ทีมของเดซามนะครับบุกไปโรงเรียนอะไรสักอย่างครับนี่แล้วเราจะเจอเพื่อนร่วมทางคนใหม่นะเพื่อนร่วมทีมคนใหม่เนาะ
京都で出会った木暮優也の秘めた力と、次回研ぎ澄まされし聖者たち。
เป็นทีมพระนะครับโอ้โหเละเลย
これがイプシロン。
เราจะเป็นการแข่งขันครั้งแรกกับทีมเดซามนะครับ โอเค เอาเป็นว่านะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับในคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับมีใครอยากจะแนะนำอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยบ๊ายบาย